ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศรีสะเกษต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ยี่สิบแปดมีนาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก สามหกหก แปดสี่ห้า ครับเลขล่างก็ออกหกแปดนะพี่น้องเนาะ ตรงกับพ่อสอปั๊บเลยพี่น้องหกแปด <laughs> ของปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้องเนาะ นะครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบแปดมีนาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ บนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดเน้นที่เจ็ดพี่น้อง เน้นที่เจ็ดมาหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าชุดวินของปูมีสี่ห้าห้าสี่อยู่เด้พี่น้องเนาะ แต่ปูมันบ่ได้จับให้นะครับชุดวินเพิ่น นะครับ เอา วันนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ครับ ครับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับบนล่างนะพี่น้องนะ ครับบนล่างวิ่งรูดนะครับ สามกับสี่ ครับสามกับสี่ปูเน้นที่สามพี่น้อง ครับมาสังเกตชุดวินนะพี่น้องเนอะ สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปดนะครับ สองสามสี่หกเจ็ดแปดพี่น้อง ครับเบิ่งปูจับคู่พี่น้อง สามแปด สามเก้า สามเจ็ด สามหก แต่ว่าสังเกตเบิ่งบ่มีสามเก่าเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่มีเก่าชุดวินนะครับ แต่ว่าปูจับคู่มาจั่งซี้ ครับหลักสี่พี่น้อง สี่สอง สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับ ครับส่วนตุน ปูเน้นให้เนาะพี่น้องเนาะ สามแปด สามเก้า สี่สอง สี่เจ็ดนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ กันนะพี่น้องเด้อ สี่ศูนย์ สามศูนย์นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งก็ได้พี่น้องเด้อปูนส่งมาให้นะครับ ครับสามสิบเอ็ดมีนาคมหกแปดลาวพัฒนา วิ่งสามกับสี่เน้นที่สามพี่น้อง ชุดวิ่นพี่น้องสองสามสี่หกเจ็ดแปด ครับหลักสองนะพี่น้องเด้อสองหกสองเจ็ดสองแปด ถ้า เอฟ ซี มากระจับเอานะครับ ครับปูเน้นในสามแปดสามเก้าสี่สองสี่เจ็ดนะพี่น้องเนาะกันสี่ศูนย์สามศูนย์กลับตัวด้วย ครับปู่ศรีสะเกษนะครับ อ่ะชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ อ่าฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยปังๆเนาะพี่น้องเนาะ จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆกันเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม